เราก็ขายละ เราไม่ขายแพงนะคะนี่ นี่ต่างตัวนี่แถมจามันก็1,000พอตัวนี้ แค่1,000นะคะ คนสวย ไม่เอาเยอะ ลำฟังแต่ว่าแพงจังนะเบอร์แต้มมึง1,000นะ
เฮ้
ตัวไอ้มึงทำขายหรือมึงทำอะไร
ทำไมเราก็
ก็ไม่เลยหยอกตัวเลย
ไว้เบี้ยเลย
อ๋อตัวเยอะนะ ตัวเราตัวอะไรนี่ตัวนี้ พันเลย
ทำเลยเดี๋ยว
ก็ให้เบี้ยมันแหลมยังลืมอีกช่อไดบาร์เนี่ย
ลืมเนี่ยตามซ้ำ ฟังอยู่ฮะ
ออกฮักจากแฟนคนเดียวอะไร
ไป เร่งเลยเร่งเลย
อ๋อ คนอย่างมึงก็เลยออกฮักคนอย่างแม่ค้าใจดีเลย จะออกฮัก ต้องเป็นกูดิ
มึงเบอร์หรือไกลต้องวันต้องนาที
ที่รักของน้อง
ที่รัก
ได้ทับทิมเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ
เอาน้องเดียว
วิดีโอก็จะถ่ายของก็จะขาย
ก็จะขายนะก็
พี่ยามไอ้น้องถ่ายแล้วเหล่านี้
พี่ยาของน้องตกลงว่าเอาอะไร
เหนือแนนนัดเลยเหนือเยอะนะ
อ๋อ
ตัวนี้กิโลค่ะตัวนี้
ใคร
ใครเยอะอ๋อโหล
ใครเราเจ๊เราถึงก็กูไม่ใครวะ จ้าพี่ยาของน้อง
ใครช่วยจ้ะ
ไปไหนพี่ยา
เล่นนั่งนาย
โอ้ทราบแล้วพี่ยา
นั่ง
ฮัลโหล
ปลาใคร
ลูกค้าก็เดียวก็ได้ อ๋อเขาลอยเจียงได้มาตัวหนึ่ง
มันก็ว่าปลาเล่เหรอ แต่
ป้าน้องอาบน้ำแต่เจ้ามันไม่อาบน้ำพี่ยา
ว่ามิ้นทราบปะนั่นเหรอ
พี่โดพี่ยา
เออ ที่นี่นายาเธอ
ได้ได้เดี๋ยวน้องจัดการให้ ได้เดี๋ยวพี่ยาได้ฮัลโหล ได้ได้ได้พี่ยาเดี๋ยว
ที่รักของน้องแป๊บเดียวนะจ๊ะ
เนื้อล้วนๆเลยพี่ยาพี่น้องน้องตอนนี้นะเนื้อล้วนๆเลยบ้องกลาง
ดูนะคะเนื้อมันหนามากเลยนี่
ได้พี่ยาน้องไม่ลืมว่องพี่ยา
รีวิวเลย รีวิวเนื้อปลาพงนี่เจ้าเขานะคะ พี่น้องขออนุญาตเข้ากล้องนะเพราะว่า
พี่ได้นะถึงขนาดนี้ พี่ว่าควันเกิน
พี่ว่าก็ไม่อยากเข้ากล้องมัน <laughs> นี่นะคะ
วิธีแควกไก่
ไข่ ฝักเติบๆเลย
พี่นี่ได้ใกล้กันน้องคนนั้นตาเหมาแต่ใกล้ถึงจะมาได้แต่ไม่ใกล้มันเบา
ไข่มากกว่านี้พี่น้อง
ๆโชคดีพี่นี่ถ้าโชคเบอร์รางวัลที่หนึ่งดัง
โชคดีเป็นของพี่
ก็เธอเบอร์ไม่โต
นี่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากได้ไข่เป็นตกรางวัลที่หนึ่งได้ไหม
ได้ดีว่าเนาะ เอ้ย จะต้องซื้อลอตเตอรี่แล้ววันนี้พี่โชคดีแล้วว่า
เอลมาคนนั้นดีว่า เอลมาคนนั้นดีว่าเดี๋ยวก็ทำงานเก็บขยะเหมือนกันมา ก็ตกที่ปล้องลานอยู่